ประเทศไทยไม่มีการตรวจสอบทะเบียนสมรสของคุณ คุณจะกิน ดื่มอะไร พูดอะไร ซื้ออะไร ใส่อะไร ฟังเพลง หรือพูดตลกอะไรก็ได้ ชาวมาเลเซียคอมเมนต์ ประเทศไทยสร้างเศรษฐกิจด้วยความรักจากเพื่อนบ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวมาเลเซียอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร หลังทราบข่าวประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า สามสิบห้า ล้านคน สร้างมูลค่าการท่องเที่ยว หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ปิดฉากกันไปอย่างสวยงามนะครับสำหรับภาพรวมการท่องเที่ยวของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมประเทศสวยงามแห่งนี้นะครับ สูงถึง สามสิบห้า ล้านกว่าคนนะครับ สร้างมูลค่ารายได้สู่ภาคการท่องเที่ยวไทยถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับ โดยข่าวความสำเร็จนี้นะครับ ก็ไปถึงหูเพื่อนบ้านทางตอนใต้นะครับ ผู้ซึ่งมีส่วนสำคัญในการ support ภาคการท่องเที่ยวไทยนะครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม มาเลเซียคือนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียนประเทศไทยนะครับ และในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปครับ เขาคืออันดับสองรองจากจีนเท่านั้นเองนะครับ โดยสื่อท้องถิ่นอย่าง World of Bus นะครับของมาเลเซียก็ได้ออกมารายงานถึงข่าวนี้นะครับ บอกว่าประเทศไทยสร้างรายได้ถึง สองแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านริงกิตนะครับ จากการที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมกว่า สามสิบห้า ล้านคนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่ามากกว่าปีที่แล้วถึง เจ็ด ล้านคนนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ แถลงข่าวนะครับว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยังไม่สิ้นปีเลยครับ เหลืออีก สี่ วันนะครับ ประเทศไทยได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วมากถึง สามสิบห้าล้านสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหนึ่ง คนนะครับ ซึ่งมันเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะที่ยังเหลือเวลานับอีกตั้ง สี่ วันนะครับ นอกจากนี้นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังเปิดเผยถึงรายได้จากภาคการท่องเที่ยวในปีนี้นะครับ ซึ่งสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านมาเลเซียริงกิตนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับ โดยนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศไทยในปีนั้นก็คือชาวมาเลเซียที่ซึ่งสูงถึง สี่จุดหก ล้านคนเลย ดังนั้นพวกเขาคือส่วนสำคัญในการ support ภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ เพื่อนรักมาเลเซียอีกหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เน้นย้ำว่าเป้าหมายยังไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยได้กำหนดเป้าหมายอันยิ่งใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport ส สองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยวางแผนที่จะจัดงานอีเวนต์และเทศกาลระดับโลกนะครับ เพื่อนำเสนอวัฒนธรรมไทยนะครับ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บวกกับการเดินทางที่สะดวกสบายนะครับ และมอบสิทธิพิเศษสูงสุดแก่นักท่องเที่ยว ตลอดจนมีการร่วมงานนะครับ วางแผนร่วมงานกับอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกนะครับ เพื่อดึงดูดความสนใจของประเทศนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ ศิลปินคนไทยชื่อดังก้องโลกอย่างน้องลิซ่ามาร่วมเขาดาวที่ไอคอนสยามนะครับ ดังนั้นประเทศไทยจึงตั้งเป้าหมายที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวสูงถึง สามสิบเก้า ล้านคนในปี สองพันยี่สิบห้า และคาดว่าจะสร้างรายได้ในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า สูงถึง สองจุดสองสาม ล้านบาท หรือประมาณ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านมาเลเซียริงกิตนั่นเองนะครับ หลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปเพื่อนรักมาเลเซียก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้บ้างแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความเห็นเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store ครับ จิ้มเข้าไปแล้วจะลิงก์ไปที่ Shopee จากนั้นเพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าในชีวิตประจำวันได้เลย แต่ product ที่แนะนำเป็นพิเศษคือมิโวลิสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงดีต่อสุขภาพนำเข้าจากเยอรมนีนะครับ สามหลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับประทานได้ สอง เดือนดีต่อสุขภาพคุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทอง แต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ชาวมาเลเซียท่านแรกแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า คุณก็รู้ว่าทำไมที่นั่นไม่มีข้อจำกัด คุณสามารถทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำ นวด ดื่มเบียร์ หรือดูไทเกอร์โชว์ และชายหนุ่มชาวกาลันตันทั้งหลายก็ชอบที่จะไปเพลิดเพลินที่นั่น ท่านต่อมานะครับก็มาเม้นใต้คอมเมนต์นี้บอกว่า พวกเขายังมีซีรีส์ บี แอล คุณรู้ไหมว่าทำไมประเทศไทยถึงประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากอิทธิพลในด้านภาพยนตร์และละครเนื้อหาเกี่ยวกับ บี แอล นะครับ ท่านเจ้าของเม้นต์เมื่อกี้ก็มาถามนะครับว่าฉันไม่รู้ว่า บี แอล คืออะไรนะครับ คนที่เม้นต์เมื่อกี้เข้ามาตอบนะครับ บอกว่ามันก็คือละคร Boy Love ที่กำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน จีน และกำลังเริ่มเป็นที่นิยมในสิงคโปร์ รวมไปถึงฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียด้วยบางส่วน ท่านต่อมาบอกว่าพวกเราควรที่จะใช้ประโยชน์จากประเทศของเราที่สวยงาม และลดข้อจำกัดต่างๆ ภายใต้เม้นนี้ก็มีคนมาตอบว่า บางคนเดินทางไปประเทศไทยเพื่อดูคอนเสิร์ตที่นั่น โดยที่ประเทศของเรากำลังสูญเสียอะไรไปมากมาย เพราะมีข้อจำกัดมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์และข้อบังคับที่มีอยู่ หรือสถานการณ์ทางการเมืองอันหลอกลวง ท่านต่อมาบอกว่านั่นเป็นเพราะว่าชาวมาเลเซียรวยมากนะครับ ก็คงจะประมาณว่าจึงเอาเงินไปใช้ที่ประเทศไทยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ประเทศไทยสร้างเศรษฐกิจด้วยความรักจากเพื่อนบ้าน ท่านต่อมาบอกว่าทำดีมากประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่ามาเลเซียมีกฎมากมายที่ทำให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องการมา ตัวอย่างเช่นการอาบน้ำที่ชายหาดสาธารณะแบบเปิด ไม่สามารถใส่บิกินี่หรือจีสติง ไม่มีบาร์แบบเปิด ประเทศไทยสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากถึง สองแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านริงกิต มันมหาศาลจริงๆ สามารถสร้างโรงพยาบาลและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆอีกมากมาย ในกรณีที่ผู้นำไทยไม่โกงกิน ท่านต่อมาบอกว่า ถูกต้องแล้วนั่นเป็นเพราะว่าอาหารและเครื่องดื่มที่นั่น ถูกกว่าที่นี่ถึงสามเท่า ทุกวันหยุดก็จะไปหาดใหญ่กัน และเมื่อไปที่นั่นแล้วคุณก็จะไม่ต้องการกลับมาที่นี่อีก ท่านต่อมาก็มาตั้งคำถามนะครับ บอกว่าแล้วนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวไทยทั้งหมด ท่านต่อมาบอกว่าลองนึกถึงพวงมาลัยดอกไม้ที่คล้องคอ สยามคงมีความสุขมาก ท่านต่อมาบอกว่านักท่องเที่ยวบางคนเริ่มต้นวันหยุดจากเมืองในประเทศมาเลเซีย และเดินทางไปประเทศไทย ซึ่งมีเกาะที่สวยงามมากมาย ท่านต่อมาบอกว่าปลายทางต่อไปของฉันอย่างแน่นอน เยี่ยมมากเลย ก็คือจะมาพักผ่อนที่ประเทศไทยนะครับ ท่านนี้ก็มาบอกว่าทำได้ดีนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยไม่มีการตรวจสอบทะเบียนสมรสของคุณ คุณจะกินอะไร ดื่มอะไร พูดอะไร ซื้ออะไร ใส่อะไร ฟังเพลงอะไร หรือจะพูดตลกอะไรก็ได้ ท่านต่อมาบอกว่าหลุดพ้นจากช่วงเวลาของการระบาดไวรัสโควิด และกลับมาบูมอีกครั้ง ท่านต่อมาบอกว่า อันวาฝันที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น ด้วยแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมซุปเปอร์อัลตร้า ซึ่งมีกฎเกณฑ์และข้อจำกัดนับร้อย รวมถึงการเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์ ท่านต่อมาบอกว่า ระหว่างดินแดนแห่งพันรอยยิ้ม และดินแดนแห่งพันฮาลาลและฮารอม เห็นได้ชัดถึงทางเลือกที่ชัดเจน ท่านนี้ก็เข้ามาเมนว่า ฉันรู้สึกเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นี่ในตอนนี้ ฉันเกลียดช่วงไฮซีซั่น อันนี้อาจจะมาเที่ยวกรุงเทพหรือเปล่า แล้วก็เจอกับมวลมหานักท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าพวกเราส่วนใหญ่ล้วนแต่รู้เหตุผลว่าทำไมผู้คนถึงไปประเทศไทย ท่านต่อมาสุดท้ายนะครับ พิมพ์เป็นภาษาคาราโอเกะว่าสวัสดีครับ ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านชาวมาเลเซียที่แอดมินนำแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิป แลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิตามินคุณภาพดีจากเยอรมัน วิตามินเม็ดฟู มิโวลิสนะครับ วันนี้แอดมินจะต้องเติม บี สิบสอง นะครับ เพราะว่า บี สิบสอง เนี่ย มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทและสมองโดยตรงนะครับ และสมองของแอดมินวันนี้ก็คือใช้งานหนักมากตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นทำงานประจำด้านการท่องเที่ยวครับ ต้องจำข้อมูลแต่ละประเทศรวมถึงข้อมูลของลูกค้าและซัพพลายเออร์ต่างๆ ตกเย็นมา หกโมงเย็นถึง สามทุ่ม สี่ทุ่มก็ต้องมานั่งทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ใจฟูมาฝากทุกคนกันครับ ก็เลยต้องเอ่อส่งเสริมสมองและประสาทนะครับ จะได้มีสมองที่ดีในการทำงานต่อไปนะครับ วิตามินเม็ดฟูอันนี้แอดมินรู้จักครั้งแรกตอนไปเที่ยวเยอรมันเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งไกด์เขาก็แนะนำว่าที่เยอรมันขายเนี่ย หนึ่งยูโร แต่ประเทศไทยสมัยนั้นขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สมัยนั้นยังไม่เป็นที่นิยม หลังจากนั้นวิตามินเม็ดฟูนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆนะครับ จนมีการนำเข้ามามากขึ้น เกิดการแข่งขันด้านราคา ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลอดละ ห้าสิบ บาทได้ ยี่สิบ แท็บเล็ตนะครับ เพื่อนๆสั่ง สาม หลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถทานได้ สอง เดือนถือว่าคุ้มต่อการลงทุนในสุขภาพของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเรายังต้องการวิตามินทุกวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทานผักผลไม้หรือว่าอาหารที่มีวิตามินครบถ้วนมั่นใจก็ไม่จำเป็นต้องเติมต้องเสริม แต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันต้องจำเป็นนะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถขาดวิตามินได้ ขาดวิตามินแล้วร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าวิตามินเราครบร่างกายของเราก็จะแข็งแรงทำงานให้กับเราได้ไปจนชั่วชีวิตเลยนะครับ นอกจากเติมวิตามินคุณภาพสูงนะครับ แอดมินก็วัยนี้ริ้วรอยเริ่มมานะครับ ก็ไม่ได้เด็กแล้วนะครับ ก็เลยจะมีสกินแคร์มาแนะนำมันก็คือ L'Oreal Paris Revital Lift ซึ่งมีส่วนผสมของ Pro Retinol ครับ ขณะนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ต้องใช้เป็น night cream นะครับ มันก็จะมี day cream ด้วย ตอนนี้มีจัดโปรอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เราก็จะมาทากันให้ดูสดๆเลยนะครับ แอดมินก็จะมั่นใจรีวิวหรือว่านำมาจำหน่ายแค่สินค้าที่ใช้เองจริงๆเท่านั้นนะครับ ระหว่างรอเม็ดวิตามินกำลังละลายนะครับ ก็เติมสมองแล้วก็ต้องเติมผิวด้วยนะครับ ต้องออกกล้องบ่อยนะครับ ซึมซับเร็วใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะครับ ที่สำคัญ เป็น สกินแคร์ต่อต้านริ้วรอยที่ราคาเข้าถึงได้กระปุกละสามร้อยกว่าบาทแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่แหละครับ ทาเป็นประจำแอดมินก็ใช้มาหลายปีแล้วครับ ทาแล้วก็เห็นผลแบบแอดมินแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อ นี่ก็ไม่บังคับ แต่ว่าอยากรีวิวนะครับ อ่า แล้วก็ต้องเติมอาหารสมองแล้วครับ โอ้ลืมอย่างหนึ่ง วิตามินเม็ดฟูนี่เขาระบุเป็นแบบว่าเฉพาะ หลอดหนึ่งเป็น บี สิบสอง หลอดหนึ่งเป็นธาตุเหล็ก หลอดหนึ่งเป็นวิตามินซีนะครับ เป็นตัวเน้น เราต้องเติมตัวรวมด้วยก็คือเซนเซนทรัม เอ ทู ซิง นะครับ เพราะว่าแต่ละวันนี้ร่างกายของเราต้องการหลายวิตามินนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องมีตัวเบส หรือว่าตัว ตัวรวม แต่ถ้าวันไหนเหน็ดเหนื่อยส่วนไหนของร่างกาย เหน็ดเหนื่อยสมองอย่างนี้เหน็ดเหนื่อยสมองก็ต้องเติม บี สิบสอง เข้าไป แต่ถ้าวันไหนหน้าแบบโทรมหน้า หน้าเริ่มแบบไม่เปล่งปลั่งก็ต้องเติมตัววิตามินซีหรือไม่ก็ธาตุเหล็กนะครับ จะได้ต่อต้านอนุมูลอิสระ โอ้สมองไหลลื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ นะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ยิ่งถ้าเราอายุเริ่มเยอะแล้วเซลล์ต่างๆของร่างกายเนี่ย เริ่มทำงานไม่ได้เหมือน สมัยเป็นหนุ่มสาวนะครับ การ ตัวช่วยเสริมให้เซลล์ของเราทำงานได้ปกติจึงสำคัญ เพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แต่อย่าลืมว่าต้อง รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ร่างกายทำงานให้เราตลอดชีวิต เราก็ต้องตอบแทนร่างกายของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ